สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ มาจากบทวิเคราะห์ของเว็บไซต์หนึ่งของประเทศอินเดียนะครับ ที่มีชื่อว่า ที เอฟ ไอ Global ซึ่งอ้างอิงจากสำนักข่าว Bloomberg นะครับโดยบทความได้พูดถึงการที่ประเทศไทยจะทำแลนด์บริดจ์นะครับ แทนการขุดคลองกระ ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะครับ ก็มีชาวต่างชาติได้มาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์ เรามาฟังบทวิเคราะห์ที่ทาง ที เอฟ ไอ Global ได้เขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าการแปลมีข้อผิดพลาดอันใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เขาเขียนวิเคราะห์ไว้ดังนี้ครับ ตามที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า ประเทศไทยกำลังต้องการสร้างแลนด์บริดจ์ข้ามช่องแคบมะละกา ซึ่งจะยกเลิกโครงการคลองกะที่จีนต้องการสร้าง เพื่อสร้างแนวเส้นทางเดินเรือทดแทนช่องแคบมะละกา จีนได้ปักหมุดความหวังไว้ที่โครงการคลองกระ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่จะสร้างคลองขนาดใหญ่ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตัดผ่านคอคอดกระในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยให้สามารถเป็นเส้นทางเดินเรืออื่นที่เชื่อมระหว่างทะเลจีนใต้และมหาสมุทรอินเดีย สิ่งนี้สอดคล้องกับความทะเยอทะยานในระยะยาวของปักกิ่ง ที่จะข้ามช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างคาบสมุทรมาเลและเกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย ที่แบ่งมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ช่องแคบมะละกาเป็นจุดคอขวดที่สำคัญในความทะเยอทะยานระดับโลกของจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันของจีนผ่านช่องแคบมะละกา นอกเหนือจากการสร้างเส้นทางการค้าไปยังตะวันออกกลางและยุโรป แต่ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของอินเดียนั้นสามารถปิดกั้นช่องแคบมะละกาด้านตะวันตกได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยดูเหมือนว่าจะไม่ต้องการคลองกระอีกต่อไป เหตุผลง่ายๆก็คือ โครงการคลองไม่มีความเป็นไปได้ในทางเศรษฐกิจหรือทางการเมือง คลองกระจะไม่กลายเป็นคลองสุเอซหรือคลองปานามาอีกแห่งที่ทำให้ประเทศต่างๆร่ำรวย ความสำเร็จของโครงการคลองขึ้นอยู่กับความสามารถในการตัดระยะทางสั้นๆ ตัวอย่างเช่น คลองสุเอซและคลองปานามาข้ามทวีปทั้งทวีป จึงเรียกเก็บค่าธรรมเนียมจำนวนมากจากเรือขนาดใหญ่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่สร้างคลองกระขึ้นมา ค่าเชื้อเพลิงเพิ่มเติมสำหรับเส้นทางอื่นผ่านช่องแคบมาลากา กาซุนดา หรือลอมบอก จะถูกจำกัดไว้ที่ สี่หมื่น ดอลลาร์ ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งนี่ไม่เพียงพอที่จะปรับราคาค่าก่อสร้างของโครงการคลอง โครงการคลองที่จีนให้การสนับสนุนจึงมีความสำคัญทางภูมิศาสตร์มากกว่าเศรษฐกิจทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นโครงการคลองกระจะกลายเป็นกับดักหนี้ของสีเจิ้นผิง และปักกิ่งจะเข้าควบคุมโครงการคลองที่ตั้งอยู่อย่างสมบูรณ์ ในระดับการเมืองโครงการนี้จะไม่สมเหตุสมผลสำหรับประเทศไทย มันจะทำให้คาบสมุทรมาลายูของไทยแยกออกจากกัน ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดการก่อความไม่สงบในจังหวัดภาคใต้ของไทย จีนคงไม่ได้ช่วยไทยในสถานการณ์เช่นนี้ แต่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ก่อความไม่สงบ เพื่อเข้าควบคุมโครงการคลองในอนาคตอย่างเต็มที่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่ประเทศไทยได้ตัดสินใจสร้างท่าเรือน้ำลึกสองแห่งบนสองฝั่งของชายฝั่งทางใต้ และเชื่อมต่อกันผ่านทางถนนและทางรถไฟ และหลังจากนั้นนะครับ บทวิเคราะห์ยังมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำนะครับ แล้วก็รายละเอียดของโครงการแลนด์บริดจ์นะครับ ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับ ก็มีการคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นจากชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากมายเลยทีเดียว ซึ่งก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์นะครับ ขอแจ้งไว้นิดนึงนะครับ เนื่องจากข่าวต้นทางเป็นข่าวซึ่งมาจากประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งประเทศอินเดียก็เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับประเทศจีนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้หรือว่าคอมเมนต์โดยส่วนใหญ่จะค่อนข้างจะไปในแนวทางที่ไม่ค่อยชอบประเทศจีนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากฟังคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่า เป็นการคอมเมนต์ที่เอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่ามาจากแหล่งข่าวต้นทางที่ไม่ค่อยชอบประเทศจีนครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เขากล่าวไว้ดังนี้ครับ ตอนนี้จีนไม่พอใจเพื่อนบ้านทุกคนอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่กลยุทธ์ในการชนะ แต่เป็นก้าวแรกสู่ความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ความเห็นต่อไปครับ คลองนั้นไม่ได้อยู่ในความสนใจของประเทศไทยอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม การที่จะต้องตัดประเทศไทยเป็นสองส่วน ปล่อยให้ชาวมุสลิมในภาคใต้ทำการจราจรต่อไป การสูญเสียพื้นที่เพาะปลูกและการทำลายสิ่งแวดล้อมนั้นมันไม่คุ้มค่า ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีผู้มาตอบคอมเมนต์ไว้ดังนี้นะครับ ทางตอนใต้ของประเทศไทยเป็นชาวมุสลิมใช่พวกเขามีปัญหากับรัฐบาลแต่พวกเขาไม่ใช่ผู้อพยพหรือคนนอก ถ้าคุณบอกว่าพวกเขาแสดงความยินดีมันเป็นการดูถูกชาวปัตตานีมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยทำเพื่อให้พวกเขามีอำนาจอธิปไตยไม่ตกเป็นทาสเหมือนกับปากีสถาน ทำได้ดีประเทศไทย ถ้าคุณสนใจเรือดำน้ำมาที่อินเดียความฝันเรือดำน้ำของคุณจะเป็นจริงด้วยผลิตภัณฑ์ราคาประหยัดและเชื่อถือได้ ครับมีชาวอินเดียมาฝากร้านด้วยครับร้ายจริงๆมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ประชาชนและรัฐบาลไทยได้เอาชนะภัยพิบัติและรักษาอธิปไตยของตน โดยปฏิเสธการทูตกับดักหนี้ของจีนและการเป็นเจ้าภาพในการต่อสู้กับศัตรูทางภูมิศาสตร์ในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับสิงคโปร์ ครั้งแรกพวกเขารวบรวมเงินลงทุนจำนวนมากซึ่งปกติจะไปฮ่องกงแต่ตอนนี้ข่าวนี้หมายความว่าตำแหน่งประตูสู่ช่องแคบมะละกามีความปลอดภัย คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยทำได้ดีมาก พอไวรัสตัวนี้จบลงแล้วฉันจะไปพักร้อนที่ประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เส้นทางคลองกระ หากพวกเขาทำสำเร็จนี่จะเป็นกลยุทธ์ใหม่ในภูมิภาคนี้ฉันมั่นใจว่าประเทศไทยไม่ต้องการเผชิญกับอิทธิพลจากประเทศใดๆหากพวกเขาเข้าข้างใครสักคนข้างใดข้างหนึ่งก็จะมีอีกคนไม่พอใจเช่นจีนอเมริกาหรืออินเดียโครงการขนาดใหญ่นี้ถูกนำเสนอมาตั้งแต่สมัยโบราณไม่กี่ร้อยปีผ่านมาพวกเขาไม่เคยเริ่มต้นเลยโครงการนี้จะนำมาซึ่งรายได้มหาศาลแต่ยังนำมาซึ่งปัญหามากมายอีกด้วย มาที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศจีนจะเป็นเพียงผู้เดียวที่จะได้รับประโยชน์จากคลองกระ ตัดสินใจได้ดีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ นั่นเป็นเรื่องที่ดีประเทศไทยคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง จากสหรัฐอเมริกาตอนนี้เรากลับมาสนับสนุนพวกคุณอีกครั้งหนึ่งแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณประเทศไทยและผู้นำของพวกเขา ที่ยุติทั้งสองโครงการ หากดำเนินโครงการต่อไปก็จะสูญเสียอำนาจอธิปไตยให้กับจีน ประเทศไทยจะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรอาเซียน นั่นคือการใช้วิจารณญาณอย่างอิสระเพื่อผลประโยชน์ของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ดีต่อประเทศไทย ขอปรบมือให้กับการตัดสินใจของรัฐบาลด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงทางการเมืองของประเทศไทย ชัยโย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศมาเลเซียน่าจะขอบคุณประเทศไทย แต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้น รัฐบาลและกฎหมายอิสลามสุดโต่งของประเทศนี้ สนับสนุนจีนและช่วยเหลือพวกเขาโดยการขายที่ดินและโครงการให้กับประเทศจีน ฉันจะไม่ตกใจถ้าวันหนึ่งมาเลเซียจะร่วมทุนกับไอซิส มาเลเซียกำลังเป็นศูนย์กลางของไอซิสและ ซี ซี เอ็ม สำหรับ ซี ซี เอ็ม นะครับ ดูเหมือนจะเป็นองค์กรหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้สามารถเขียนแบ่งปันกันไว้ตรงช่องคอมเมนต์ได้นะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ แทนที่จะใช้เส้นทางทางทะเล คุณสามารถทำได้โดยรถไฟ คอมเมนต์ต่อไปครับ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ประเทศไทยยอมแพ้ต่อภัยคุกคามของสหรัฐ ดังนั้นเราจึงยังคงมีทางเลือกในการตัดอุปทานน้ำมันของจีนผ่านช่องแคบมาลากาที่ง่ายต่อการปิดล้อม เนื่องจากสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยสูญเสียโครงการโครงสร้างพื้นฐานและรายได้ค่าผ่านทางอันมีค่า มาต่อกันที่ความเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ คลองไทยยังคงเดินหน้าศึกษาความเป็นไปได้ รวมถึงการศึกษาเรื่องแลนบริดจ์ โครงการนี้ได้รับการเรียกร้องจากประชาชนชาวไทยที่ต้องการผลักดันให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจโดยอำนาจอธิปไตยของไทยเอง ไม่มีการตกลงอะไรกับจีนหรือชาติอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่าแม้จะได้รับความสนใจจากชาติมหาอำนาจมากมายทั่วโลกที่เข้าร่วมโครงการนี้ แต่คนไทยก็ยังยืนยันที่จะดำเนินโครงการขนาดใหญ่ที่มีความละเอียดอ่อนนี้โดยคนไทยเอง ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยที่ดีที่สุด ความฉลาดทางเศรษฐกิจ และเป็นการป้องกันประเทศที่ชาญฉลาด ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับ เมื่อได้รับข่าวว่าไทยจะยกเลิกโครงการคลองไทยและหันมาทำแลนบริดจ์ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ